Problem.
พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ข่อยมานั่งเรือ
Mye gress her.
ครั้งแรกในชีวิตข่อย <laughs> ข่อยละตื่นเต้นข่อยย้านข่อยก็ว่ายน้ำบ่เป็น
เจ้าไปนะว่าสวิน
คุณ
เจ้าบ่เป็นเลย
ออกทะเล ไปตกปลาพะนะ บ่ได้หยังอย่างแนว
Hvor vil du prøve nå?
ฮะ
Hvor vil du prøve?
Nei, Chala kan gjøre du.
Hæ?
Du kan gjøre.
Hva da?
Hva prøve? Prøve å fiske, eller?
Ja, hvor?
Opp til deg, ja. Har det fisk her?
Ja. Du må prøve her.
แล้วว่าปลาอยู่แถวนี้ก็มีลองเบิ่งบ่พะนะ เออเออ
เอามามา
เดี๋ยวพี่คัน เอาชาลาบัวเดดฟินนะ
Hæ, er ikke pinne?
โอ้เห็นแล้ว ว่ามันเบ็ดบ่มี เอา
เอามันสิบ่ลอยไปติ
เอามันก็สิลอยไปจังซี่แล้วเขาก็จะตกจังซี่แล้ว เอาแกะเอามัน
เดี๋ยวนี้ดิ
โอ้ย
เอาอาหารมาแม่
โอ้ย พี่น้องเอ้ยนั่งองลงองลงอยู่ทั้งเรือเนี่ย <laughs> เป็นตะวินบ่คือสิว่าเป็นตะวินดอกเนาะ
เอามันก่อน
ว่าลมบ่แห้งพะนะลมบ่แห้งบ่มีคลื่นเพิ่นก็เลยพานั่งเรือ พานั่งเรือมาตกปลาพี่น้องเอ้ยครั้งแรกข่อยในชีวิตข่อยนั่งเรือ <laughs> เกิดมาข่อยบ่เคยนั่งเรือบ้านข่อยอยู่เทิงโคกอยู่บ้านโคก โอ้เอาเบ็ดก็ได้ปักทั่วทีบทั่วแดนเบ็ดตกปลาข่อยอันนี้เบ็ดตกปลาน้ำแข็ง เจาะหูน้ำแข็งตกยามหน้าหนาวเบ็ดอันนี่แหละพี่น้องเหยื่อตัวข่อยเขาใส่ขี้กระเดือนตัวขี้กระเดือนก็ไปขุดเอาอยู่ในป่ามันน่ะลองเบิ่งมื้อนี้ตัวข่อยสิได้ปลาบ่สิได้ปลาพอป่นบ่สิได้ป่นปลาบ่มื้อนี้ <laughs> ทะเลาะรุ่นน้องเอ้ยทะเลบ้านเพิ่นงามงามทะเลน้ำจืด ทะเลสาบน้ำจืดกับปั้นเอาอยู่นี่ล่ะปั้นน้ำอยู่นี่ล่ะไปอั่นหดผักหดมีก็ได้หดมันฝรั่งพูนท่อน้ำที่ปั้นปั้นอันนี้เรือเขาเจ้ามาจอดไว้เขาเจ้าก็สิไปถ้าตกปูตกปลาคือกันล่ะพี่น้องมาจอดไว้นี่เรือเขาเจ้านี่แล้วลมมันก็ค่อยๆพัดไปจังซี่แล้วไปน้ำลมย่องๆย่องๆไปจังซี่แล้ว
เอาอาหาร
เดี๋ยว
เอาไป
เดี๋ยวบ่แม่นบ่
เอาไปดองอย่าเจ้าขวมมานี่เด้อมาร์ค เด้อ ไปก็ย้อนไปจังซี่ ถ้าเบิ่งมื้อนี้สิได้บ่ปะ
เอาไปหา
เดี๋ยว
ไม่บอกยังไง
จังซี่
เออตั้งไว้จั่งซั่นล่ะเดี๋ยวมันก็ปอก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 
นี่บ่จังซี่บ่ โอเค
เอาใส่เป็นใส่ขี้กระเดียนไป
ใส่
โอ้ถ้าได้ใส่เอาย้อนไว้จั่งซั่นล่ะคันบ่ฟาดไปไกล
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไป
บ่เป็นมันมีปัญหาครับ วันนี้เนาะ ทำงาน
มานั่งกลางแดดกลางคือเป็นตะคือบ่เนาะพี่น้องข่อย
เลื่อนใหม่บ้านน้อง
มันหลงเนาะบ่
ว่าน้องก็สั่งนั่งเรือกลับ นั่งเรือหน่อย ยามหน้าหนาวก็ย่างไปพู้นล่ะพี่น้องย่างเทิงน้ำย่างไปเกาะกลางน้ำไปตกปลาอยู่ทางพุ่นละ ตกปลาแล้วก็ย่างออกไปพี่ มื้อนี้ยามหน้าร้อนน้ำแข็งละลายมันก็เป็นน้ำจังซี่แหละพี่น้อง ยามหน้าหนาวมันแข็งมันก็ก่อเป็นน้ำแข็งก็ย่างเทิงน้ำแข็ง นี่ก็จะเอาอันเนี้ยเจาะ ลงไปตกปลา อันนี้เขาก็นั่งเรือตก อากาศก็ดีอยู่พี่น้อง อากาศกำลังเย็นสบายดีอยู่ ตอนนี้ก็10กว่าองศาเนี่ยแหละ ถ้าเบิ่งมารอรุ่นมื้อนี้พี่น้องว่าสิได้ปลาบ่มื้อนี้ ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไปตกปลานำเพิ่นก่อนบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย